เราอยู่ในสังคมไหนเราก็ไปตามสังคมนั้นเราไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
เราก็ไปตามกรรมที่
อ้อ
ท่านอธิบายบอกเหมือนเองเนี่ยเกิดมาในชาตินี้เองก็รับเศษกรรมนั่นแหละ
ครับ
แล้วเองก็ทำใหม่ เองทำใหม่เองก็เกิดในครอบครัวเกิดในหมู่บ้านเกิดในแถวนั้นแหละเขาพาทำอะไรเองก็ทำ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออไปตามกรรมไง เออเองจะทำกรรมดีก็ได้เขาพาทำก็ทำเองไม่ทำก็
อืม
ก็มันทำทุกวันทุกลมหายใจเข้าออกอะ
ครับ
พอตายแล้วมันก็ไปตามกรรมไง
อืม
ข้างบนมั่งข้างล่างมั่ง <laughs> พอหมดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มารับเศษกรรมนะทุ
ครับ
แล้วทำใหม่ นี่มันพิสูจน์ได้นะ
อืม อ๋อ
ไม่ต้องพิสูจน์ใครแต่ตัวเองนี่แหละท่านบอกเองเองต้องพิสูจน์ตัวเองนะอดีตเองมายังไงเนี่ย
ครับ อืม
เพราะปัจจุบันเองมาจากอดีต
ครับ
และไอ้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเองทำอะไรมันคืออนาคตนะ
อืม
เองกำหนดได้ท่านบอก
ครับ
เออเองจะหล่อขนาดไหนก็ได้นะท่านว่าแต่แต่ชาตินี้ไม่ได้นะต้องชาติหน้า
ครับ
เองจะตายแล้วเกิดเลยก็ได้ท่านบอก
อ๋อ
หรือเองจะตายแล้ว ไม่ต้องเข้าท้องก็ได้ เกิดกับคนตายก็ได้ท่านบอก
ครับ อืม
นี่คือพุทธศาสตร์ เองจะเชื่อเองก็ต้องฝึก เองฝึกเองก็ต้อง ทดสอบ
อื
ใช่ไหมล่ะต้องพิสูจน์ในสิ่งที่เองฝึกอะ
มครับ
ความเชื่อมันก็เกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะอย่างที่เนี่ยนะเขาก็เชื่อเรื่องโลกโลกวิญญาณอยู่แล้วเนี่ยเพราะมีตัวเชื่อไหมคนเชื่อใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
เออ เพราะอย่างหลายคนชอบมาบ่นว่า ทำไมเหตุการณ์อย่างงี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องราวเหล่านี้ ทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้
มันไม่ยากหรอกทุ
ครับ
เราเปลี่ยนได้
เราเปลี่ยนได้
ใช่ หลวงพ่อท่านสอนหลวงตานักหนาว่าถ้าเองอยู่ที่ไหนนะ ถ้าเองบันทึกความทุกข์บ่อยๆนะรีบหนีซะท่านบอก
ครับ
เพราะมันชิน
อืม
เนี่ย ความผิดหวัง หงุดหงิด
ครับ
โกรธง่ายอะไรพวกเนี้ยอารมณ์พวกเนี้ยอารมณ์ไม่ดีพวกเนี้ย
อ้อ
ถ้าอยู่แล้วเนี่ยบันทึกบ่อยๆเนี่ยมันแก้ยากในอดีต
ครับ
ให้หนีมาซะ โลกนี้มันไม่ใช่ของใครหรอกท่านบอก
อืม
โลกนี้มันไม่ใช่แคบๆมันอยู่ที่ไหนก็ได้